สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพกรุเก่านะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะยู่จะย่นนะครับ คราบขี้กรุนี่โรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกชัดเจนนะครับ มองตรงๆลงไปนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ทั้ง4ด้านนี้จะปลิ้นออกมาข้างหน้าลักษณะคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วก็เช่นเดียวกันนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูสังเกตเห็นนะครับ องค์พระนี่จะคมสันลึกนะครับ ด้านข้างนี่ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับส่วนมากแล้วใน พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับจะเป็นหลังเรียบนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระลักษณะคล้ายๆจะเป็นเสี้ยนตรงเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบลักน้ำเกี้ยงนี่ยังพอหลงเหลืออยู่กระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับคราบขี้กรุก็เช่นเดียวกันนะครับฝังตัวแน่นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับด้านข้างสังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกคราบขี้กรุฝังตัวแน่นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับตะแคงดูสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะวิ่งจากด้านบนลงมาข้างล่างเลยนะครับองค์พระนี่จะคมสันลึกชัดเด่นชัดเจนนะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านบนนะครับ ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นรอยแตกลานรอยแตกแยกนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่ จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุนะครับขึ้นเป็นผด เป็นเม็ดโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวตามหลัก ความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับสังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นคราบขี้กุนี่จะเป็นผดเป็นเม็ดเลยนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับรอยแตกรอยแยกนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ วันนี้ผมปรับแสงใหม่นะครับ ภาพอาจจะเบลอนิดหน่อยนะครับต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนามุมแสงให้ดีขึ้นนะครับ หวังว่า ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับคงจะได้ แนวทางไม่มากก็น้อยนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่คราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ยังพอหลงเหลืออยู่นะครับ พื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับ จะย่นจะเป็นเสี้ยนลักษณะคล้ายๆกับปูนงอกเลยนะครับ เห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูมองดูและนวลตานะครับด้านข้างนี่อีกด้านนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ก็จะแห้งนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ ท่านผู้ใหญ่หลายท่านนะครับได้ไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะโทรหาผมนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับเอาของสนามออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มและบุคคลนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสังเกตเห็นนะครับ ร่องแขนจะตื้นนะครับ สังคตินี่เด่นชัดเจนนะครับหน้าอกนี่ก็จะเป็นอกล่องนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับ องค์นี้จะแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนี่คล้ายๆลักษณะหนังปลากระเบนเลยนะครับ ไล่เก็บ รายละเอียดนะครับเพื่อเป็นแนวทาง โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทาง ก็ขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน